คุณเชื่อหรือไม่ว่ารองเท้าที่คงกระพันมีอยู่จริง สวัสดีครับพี่น้องชาวฮาร์ดแวร์วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับเดนายนะครับวันนี้จะพาทุกท่านพี่น้องชาวฮาร์ดแวร์ไปเยี่ยมชม ข้อมูลรองเท้า safety ที่คงกระพันที่สุดณตอนนี้และชั่วโมงนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับกับแบรนด์ Safety Joker รองเท้าที่แข็งแรงทนทานและมีจำหน่ายทั่วโลกและยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยณตอนนี้แน่นอนครับชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยโดยความใส่ใจในการออกแบบและผลิตทดสอบเป็นนวัตกรรมใหม่ของวงการรองเท้า safety เลยก็ว่าได้ซึ่งแบรนด์ Safety Joker ไม่ได้มีแค่รองเท้า safety อย่างเดียว มีรองเท้าทุกรูปแบบรวมไปถึงถุงเท้าถุงมือที่ใช้ในงานช่าง แต่วันนี้นะครับพี่ดนัยจะพาช่างของฮาร์ดแวร์มาดูรองเท้า safety ที่คงกระพันที่สุดและมียอดขายจำหน่ายมากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ สำหรับแบรนด์ Safety Joker ใช้เวลา สองถึงสาม ปีกว่าจะเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักในทุกวันนี้จากจุดเริ่มต้นโรงงานผลิตรองเท้าเล็กๆในเบลเยียมโดยใช้ชื่อในนามของแบรนด์ Cortina ได้เติบโตเป็นบริษัทระดับนานาชาติที่ประกอบด้วยแบรนด์ต่างๆมากมายยกตัวอย่างเช่น Safety Joker เป็นหนึ่งในแบรนด์แรกๆวันนี้ Safety Joker เป็นแบรนด์ระดับสากลของ พี พี อี คำย่อมาจากอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรือรองเท้า safety นั่นเองโดยที่ภายใต้ร่มเงาปีกของบริษัท Cortina ทำให้ Safety Joker เป็นแบรนด์ที่มั่นคงและเติบโตได้อย่างรวดเร็วในการตลาดและยังคงรักษามาตรฐานคุณภาพของผลิตภัณฑ์ไว้อย่างต่อเนื่องโดยที่ในแต่ละปี Safety Joker มีรองเท้ามากกว่า สามสิบสอง ล้านคู่ทั่วโลกโดยที่มีทีมงานที่มีคุณภาพที่ออกแบบผลิตภัณฑ์ทุ่มเทให้กับงานเพื่อสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้และเดี๋ยวพี่ดนัยจะพาทุกท่านไปดูผลิตภัณฑ์ของ Safety Joker กันว่าเป็นรองเท้าที่คงกระพันแบบไหนโดยที่ผลิตภัณฑ์ของ Safety Joker ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้โดยที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์และความสวยงามโดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทแม่อย่าง Cortina Group ที่มีบุคลากรชั้นนำที่มีคุณภาพโดยที่ Safety Joker ได้ก่อตั้งเมื่อปี สองห้าสี่สี่ ภายใต้ปีกของ Cortina Group ซึ่งบริษัทแม่อย่าง Cortina Group มีประสบการณ์เชี่ยวชาญมาเกือบ เจ็ดสิบ ปีในการพัฒนาและผลิตจำหน่ายรองเท้าและเสื้อผ้าในเบลเยียมมาอย่างยาวนานมาดูกันครับว่ารองเท้า safety แบรนด์นี้ทำไมถึงมีการเติบโตและยอดขาย มากมายถล่มทลายไปทั่วโลกขนาดนี้ เริ่มต้นจากการออกแบบที่สวยงาม วัสดุที่เลือกใช้ ผิวชั้นบนจะเป็นตาข่าย รองพื้นรองเท้าจะเป็นรองพื้น พี ยู โดยที่ส่วนหัวของรองเท้าจะเป็นหัวเหล็ก สามารถรับแรงกระแทกได้ถึง สองร้อย จูล และยังเพิ่มความคงกระพันโดยการใส่แผ่นกันทะลุใต้พื้นรองเท้าของ พี ยู โดยที่แผ่นเหล็กสามารถป้องกันการทะลุได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตัน และยังเพิ่มซับในด้วยความนุ่มแบบ สาม ดี โดยที่แผ่นรองรองเท้าออกแบบมาพิเศษเพื่อระบายอากาศได้ดี เพื่อป้องกันกลิ่นอับในรองเท้า จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเป็นสินค้าที่ขายดีได้ขนาดนี้ เพราะการใส่ใจและออกแบบทุกรายละเอียดทำให้รองเท้าที่ออกมาแต่ละคู่ตอบโจทย์ในการใช้งาน และสิ่งที่ได้จากการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Safety Joker การใช้งานที่มีรองเท้าหัวเหล็กเพื่อป้องกันการกระแทกการบีบ และทนต่อแรงกดจากพื้น และพื้นด้านล่างยังถูกออกแบบมาให้ทนต่อการแทงทะลุ ซึ่งพื้นรองเท้าชั้นกลางจะถูกออกแบบแทรกมาด้วยแผ่นสแตนเลสหรือว่าเหล็กเคลือบเพื่อป้องกันการแทงทะลุจากของมีคม เสริมมาด้วยพื้นรองเท้าที่รีดน้ำและทนต่อไฟฟ้าสถิตป้องกันการดูดของไฟฟ้า โดยที่ภายในยังถูกออกแบบมาป้องกันความชื้น เพื่อทำให้รู้สึกว่าเท้าแห้งตลอดการใช้งาน เพื่อความสบายของเท้านั่นเอง ต้องบอกได้ว่าลองคิดดูนะครับรองเท้าหนึ่งคู่ที่เราใส่ในทุกวันนี้จะถูกออกแบบและใส่ใจแบบนี้หรือไม่ แถมยังมากับราคาที่ย่อมเยาจับต้องได้ ลูกค้าหรือช่างท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาซื้อได้แล้วนะครับที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขา โดยที่เรามีให้เลือกหลากหลายรูปแบบหลากหลายไซส์นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูตัวจริงได้ที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขานะครับผม หรือสามารถกดสั่งที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ดนัยลงลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งไอเทมสินค้าที่ดีๆ ที่เรามีจำหน่ายใน HARDWAREHOUSE นะครับ ให้สมกับสโลแกนที่เราตั้งไว้ HARDWAREHOUSE เข้าใจช่างอย่างมืออาชีพ พี่ดนัยคิดว่าช่างควรมีติดตัวไว้อย่างน้อยคนละหนึ่งคู่นะครับ และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาพี่ดนัยทำคลิปใหม่ๆลงมา ทุกท่านจะได้เห็นได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ และเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ